สวัสดีค่ะ ก็ กะนะคะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะมาพูดตั้งแต่วันพุธ แล้วก็มาวันพฤหัส ทำการบ้านเรื่องนี้มาเรื่อง New Normal นะคะ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เอจะได้ยินคำนี้บ่อย แล้วก็ ยุคโควิดเนี่ยทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ เอก็เลย เอาเรื่องนี้มาคุยกับเพื่อนๆดีกว่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะปรับตัวยังไง เอเชื่อว่าข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนนะคะ วันนี้ก็เลย มาเล่าให้ฟังว่า จริงๆคำนี้ ต้องสำหรับเพื่อนใหม่นะคะที่มาดูเอครั้งแรกนะคะ เอจบ เรื่องเอจบการจัดการทั่วไปนะคะ แต่ว่าที่ชอบแล้วก็ศึกษา มากที่สุดก็จะเป็นแนวด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็การตลาดนะคะ เมื่อกี้ก็ <laughs> พยายามจะ รับคำปรึกษานะคะจากอาจารย์เนื่องจากอาจารย์ที่สอนเศรษฐศาสตร์นะคะ แต่อาจารย์ติด ตรวจงานนักศึกษานะคะ ไม่เป็นไรหลังคุยนะคะ ก็จะไปคุยกับอาจารย์ต่อ เอได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ของหนังสือของธรรมศาสตร์นะคะ เรื่องนี้เลยนะคะว่า New Normal เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2008 แล้ว ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรบิลกอสนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรราชาพันธบัตรไหม <laughs> เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรกองทุนเป็นผู้จัดการกองทุนชื่อดังของอเมริกานะคะคำนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2008 ละแต่เอได้ยินบ่อยๆในเนี่ยเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี้นะคะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน คำว่า disruption เนี่ยเราได้ยินบ่อยละแต่พอมีคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเอก็เลยไปทำการบ้านเอก็เลยไปอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมข้อมูลมาเพราะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอย่าง โหแบบ สุดๆอ่ะเอก็เลย เอคิดว่าสิ่งนี้มันจำเป็นที่เราต้องเข้าใจและเราต้องรู้คำว่า new normal อ่ะมันคือยังไงเอาเรื่องแรกก่อนนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ คือการใช้ชีวิตเราอ่ะ ตอนนี้มัน เราไม่รู้กำหนดการอยู่แล้วว่า เหตุการณ์นี้มันจะไปถึงเมื่อไหร่พรกฉุกเฉินเนี่ยหรือเคอร์ฟิวเนี่ยจะไปถึงวันที่เท่าไหร่ตอบไม่ได้เลยอย่างเมื่อวานเอโทรไป2ที่ <laughs> Global House กับ เซ็นทรัลระยองนะคะโทรไปสอบถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ที่อย่างเซ็นทรัลระยองเนี่ยเอยังไม่เคยไปเอว่าจะไปเอก็ยังไปไม่ถึงสักทีหนึ่งนะคะทีเนี้ยพอจะไปนะเอก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ถามเขาว่า เขาเปิดในส่วนไหนของห้างบ้างณเวลานี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้เอได้เรียนรู้ว่า แค่การดำเนินชีวิตเราอ่ะเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วถูกไหมคะเวลาเราจะไปไหนถ้าไม่ใส่หน้ากากมันไม่ใช่แค่ไม่ได้คุ้มครองสุขภาพเราแค่นั้นนะคะ โดนปรับด้วยเมื่อวานนี้แบบข่าวดังเลยนะคะใครจะเข้าพัทยานี่คือแบบว่าโห รถถนนสุขุมวิทนี่ติดระยะติดระนาวเลยนะคะก็เลยว่าจำเป็นต้องมาแบ่งปันในสิ่งที่เอได้เรียนรู้มาเนี่ย ได้มาเล่าสู่ให้กับเพื่อนๆฟังว่าการดำเนินชีวิตในเวลาปกติของเราเนี่ยมันต่างจากเดิมมากๆแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตเราอ่ะ ก่อนออกจากบ้านเราก็จะมีแหละ แมสสวมหน้ากากมีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมือ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้เลยนะคะแต่ สิ่งมีหลายอย่างที่ทำให้เราอ่ะได้รู้เลยว่าถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนนะ สุขภาพ เขาเรียกว่า อะไรนะ ชาตินี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนเราไม่รู้เลยถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเนาะเรื่องแรกเลยคือการใช้ชีวิตประจำวันเรานี่แหละก็จะเปลี่ยนไปนะคะเรื่องที่สอง มันเป็นหัวข้อใหญ่เนาะเรื่องการใช้ชีวิตเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราจะไปไหนเราต้องสวมหน้ากาก อะไรต่างๆเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองนะคะแต่ทีนี้เรามามองว่า New Normal ความปกติแบบใหม่เนี่ย <laughs> เกิดขึ้นเนี่ยมันมีในด้านธุรกิจก่อนซึ่งเอกก็ไม่อยากจะไปพูดแทนผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เก่งในด้านอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเอฟังของช่องคือ broadcast เรื่อง ยุคนี้เป็นยุคที่เขาบอกว่ามันมาเร็วมากเราบอกว่าซึ่งเมื่อก่อนเรามองว่าเฮ้ยอีกสัก5ปี6ปีคนจะมาใช้อินเทอร์เน็ตคนจะมีเรื่อง AI เกิดขึ้นจะใช้โห everything jingle bell แต่ไม่กี่เดือนมันพรวดพราดเกิดขึ้นนะคะ ในด้านธุรกิจเนี่ยเอาพวกเราคิดดูนะว่าณเวลาเนี้ยเราต้องรักษาระยะห่างคืออย่างน้อยเราตอนนี้เรา work from home ถูกไหมแล้วถ้าเมื่อไหร่ กำจัด จะเขาเรียกว่าอะไรอะ เหตุการณ์ปกติเกิดขึ้นเนี่ยแต่เราจะกลับไปใช้ชีวิตในการทำงานยังไงอย่างน้อยส่วนข้าราชการก็ยังทำงานปกติได้ล่ะแต่ อย่างเมื่อวานวันก่อนไปไปรษณีย์ เอคิดว่านะเขาต้องปรับ ภูมิทัศน์ใหม่การโต๊ะนั่งหรืออะไรเงี้ยต้องห่างกันแล้วปฏิสัมพันธ์คนในที่ทำงานน่ะจะเป็นยังไง แต่มันจำเป็นที่ทุกคนต้องรักษาแล้วก็ต้องปรับรูปแบบธุรกิจขึ้นใหม่ การมีช่องว่างในการทำงานในการพูดคุยกันก็จะเกิดขึ้นอันนี้คือในด้านธุรกิจมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปรับ แล้วก็จะให้คนมาทำงานในที่บ้านมากขึ้น ทีนี้แหละมันคือยุคในการที่ มันไม่ได้เกี่ยวละในเรื่องใน เราไม่ได้วัดกันที่ เวลาละแต่เราวัดกันที่ความสามารถเราวัดกันที่ผลงานนี่คือยุคที่ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองนี่ เราไม่รอดแน่นะคะอันนี้คือด้านธุรกิจด้านที่สองคือด้านเทคโนโลยี จริงๆแล้วเนี่ย ต้อง จริงๆในไบเบิลเนาะในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเราต้องขอบคุณได้ทุกเหตุการณ์ ต้องขอบคุณโควิด -19 นะคะที่ทำให้หลายๆคนกลับมาใส่ใจในการพัฒนาตัวเองในด้านเทคโนโลยีอย่างบางคนไม่ได้เป็นเรื่อง อินเทอร์เน็ตไม่ได้เป็นเรื่องการใช้มือถือการใช้แอปพลิเคชันหรือเหมือนที่เรารู้กันว่าแอปพลิเคชันล่าสุดอะ Zoom อะเป็นรวยแบบ ร้อยล้านภายในพริบตาเดียวที่เกิดวิกฤตนี้ขึ้นมาซึ่งปัจจุบันนี้พวกเราทำงานตรงนี้เราก็ใช้ Zoom แม้แต่ หลักการเรียนการสอนหรืออะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆหน่วยงานบางงานที่ทำงานด้านออนไลน์เขาใช้ตัวนี้มาอยู่แล้วแต่เราอ่ะพอมาเกิดวิกฤตถ้าไม่ work from home เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนรู้ในการใช้แอปพลิเคชันนี้เนาะ เหมือนที่ เราเห็นบางโพสต์ก็จะบอกว่า เมื่อก่อนอ่ะ เรา ธุรกิจบางคนไม่ยอมปรับตัวคิดว่ายังไงออฟไลน์มันก็ดีกว่าออนไลน์ไม่ยอมปรับตัวเฮ้ยเราทำมาหากินบนโลกออนไลน์ มันเป็นแค่แฟชั่นมันเป็นอะไรแต่หารู้ไหมตอนนี้มันเป็น ว่าเรื่อง อินเทอร์เน็ตหรือเรื่องเทคโนโลยีเป็นปัจจัยอยู่ในปัจจัย4ไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้อง พัฒนาตัวเองมากขึ้นก็คือว่าเอ้ยทำยังไงเราจะเก่ง เหมือนที่บอกอะเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป อย่าว่าเลยไอตัวโน้ตบุ๊กอะคนก็จะ เดี๋ยวนี้จะไม่ใช้ PC เป็นเครื่องเป็นคอมวางโต๊ะแล้วนะคะส่วนใหญ่ทุกคนอย่างน้อยก็มีมือถือหรือไม่ก็มีโน้ตบุ๊กมี iPad มีอะไรก็ว่าไปนะคะแต่การเรียนรู้งานเราก็ต้องมาพัฒนาตัวเองอีกเรื่องแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องที่3ก็คือเรื่องการบริโภค คำว่า new normal ปกติใหม่เนี่ยปกติถามว่าเรากินง่ายไหมเราก็กินง่ายแต่ ปัจจุบันนี้นอกจากกินง่ายแล้วเนี่ย มันสะอาดไหม มันดีต่อสุขภาพร่างกายหรือเปล่าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคนที่เสียชีวิตหรือคนที่ ติดโควิด คือจริงๆโควิดไม่ได้เลือกด้วยนะว่าคุณมีเงินคุณรวยไหม มันมาแบบไม่รู้ตัวน่ะดังนั้น เราเนี่ยเราต้องป้องกันตัวเองว่า ซึ่งส่วนใหญ่อะเราเรียนรู้เรื่องโรค NCD โรคร้ายแรงที่ไม่ติดต่อแต่ว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคของเราเนี่ยมันทำให้คนน่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใส่ใจ มากพอในการที่จะ หันมาดูแลตัวเองเรื่องการบริโภคว่าอาหารการกินเราเป็นอย่างไรกินแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นกินแล้วมันจะทำให้เราแข็งแรงหรือเปล่าหรือแม้แต่ เห็นเพื่อนๆเห็นหลายคนยังสูบบุหรี่อยู่นะคะก็ด้วยความรักแล้วก็ความเป็นห่วงนะคะ ลดละเลิกก็จะดีที่สุดต่อตัวคนเองและคนที่คุณรักเนาะ ฉะนั้นวันนี้พฤติกรรมการบริโภคก็จะเปลี่ยนไปนะคะอย่างร้านอาหารหรืออะไรเนี่ย คือมีห่อกลับบ้านตอนนี้ไม่มีนั่ง ฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยทำเลดี มีบรรยากาศดีๆกลายเป็นว่าไม่ใช่ หัวใจสำคัญในการเปิดร้านอาหารแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ การบริโภค มันเป็นเรื่องที่เราทุกคนจำเป็นต้องกินอยู่แล้วแต่จะกินอย่างไรและจะใช้วิธีไหนในการที่จะได้อยู่ได้กินต่อไปนะคะก็ ข้อที่4เมื่อกี้การกินเนาะ ข้อที่4คือการศึกษา เมื่อเช้านี่ก็คุยกับลูกว่าเฮ้ยเปิดเทอมอีกทีนึงคือ1กรกฎาคม จากเนี้ยไปทีแรกคิดว่าจะเป็น พฤษภา กลายเป็นว่า1กรกฎาคมช่วงเวลาเนี้ยเราจะทำอะไรยังไงบ้าง ก็ได้มาคุยกับลูกว่าการศึกษา ลูกเอ๋อยู่ม.5 เนาะสาธิตศิลปากร อีกคนก็อยู่ที่ศรีสงคราม ประเด็นสำคัญอยู่ที่ ดีที่ลูกเราโตในระดับหนึ่งที่สามารถดูแลตัวเองได้แต่เด็กเล็กๆลูกหลานที่เกิดใหม่ยังมีน้องๆมีหลายคนที่ลูกเพิ่งตัวเล็กๆ ยังไงเราก็ต้องมีการฝากเลี้ยงยังไงก็ต้องมีเนอร์เซอรี่มีอะไรใช่ไหมแต่กลายเป็นว่า ทุกวันนี้มันก็จะ ควบคุมในการดูแลเพราะเด็กมีความเสี่ยงในการติด เชื้อไวรัสนี้ง่ายมากนะคะดังนั้นเนี่ย ทำอย่างไรเราจะให้ ลูกเราหลานเราคนที่เรารักเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนี้มันก็ต้องมีการปรับพฤติกรรมการเรียนอาจจะเป็นการเรียนออนไลน์และจะเรียนออนไลน์ยังไงก็ต้องมีผู้ปกครองถูกไหมนี่เรื่องนี้ต้องไปทำการบ้านนะคะว่าเด็กเล็กๆที่ เนื่องจากว่าเอเคยเป็นครูอนุบาลนะคะสมัยก่อนเนี่ยมันก็ว่าดูแลยากแล้วนะการที่เราจะเอาลูกเล็กๆไปฝากใครสักคนเราก็ต้องมั่นใจว่าโรงเรียนหรือเนสเซอรี่ที่เราไปฝากนั้นน่ะเขาดูแลลูกเราได้ ทำให้เรามีความอุ่นใจว่าเราไปฝากลูกไว้กับเขาแล้วลูกเราปลอดภัยแน่นอนนี่ก็จะเป็นธุรกิจ ในการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งที่จะตามมาว่าการที่เราจะเอาลูกไปฝากใครอ่ะ เราก็ต้องดูการป้องกันเต็มที่ว่า สถานที่เราไปเอาลูกเราไปฝากนั่นน่ะเนอร์เซอรี่ที่เราเอาไปฝากนั่นน่ะปลอดภัยแค่ไหนมันไม่ใช่แค่การเรียนการสอนแล้วนะคะ นี่คือ New Normal ที่ตามมาในเรื่องการศึกษาด้วยนะคะ คนที่เปิดติวเตอร์รวมกันยังไม่ได้ ก็จะมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะปรับเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็อันสุดท้าย เอกคิดว่ามีผลกระทบมากเลยนะคะเพราะว่า เรื่องศาสนานี่เป็นเรื่องที่ ทุกอย่างทุกศาสนาดี และเป็นศาสนาที่เรา คือมันต้องมีการ สามัคคีธรรมมีการได้มาอยู่ร่วมกัน อย่างเช่นข่าวล่าสุดที่เราได้ยินที่อิตาลีใช่ไหมคะที่บาทหลวง กลายเป็นว่าบาทหลวงติดเชื้อไวรัสมากที่สุด เพราะ เวลาเราไปสามัคคีธรรมเนี่ยหรือเราไปโบสถ์ไปที่ สถานที่ที่จะไปนมัสการพระเจ้าหรือไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยจำเป็นอาจจะมีการกอดกันมีน้ำหูน้ำตามีเช็ดน้ำตาให้กันติดเชื้อกันไปในทางนี้นะคะมันก็เลยเกิดการป้องกันจากทางรัฐมาว่าต้องหยุดการ เสวนา การสามัคคีธรรม ทางด้านศาสนาไว้ซึ่งอันนี้ก็มีผลเหมือนกันว่าเราจะ ใช้วิธียังไงการสามัคคีธรรมกลุ่มใหญ่ๆอ่ะมันก็จะทำยากมากขึ้น ซึ่ง ก็ขอพระคุณของพระเจ้านะคะในการที่จะดูแลเรื่องนี้ว่าจะมีทางออกอย่างไรเนาะอันนี้ก็เป็นข้อคิดหรือแม้แต่วัด อย่างบ้านเราอ่ะบอก ทีแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลต่อบุญบั้งไฟนะก็นัดกันเรียบร้อยว่าเฮ้ยเราจะทำผ้าป่าเราจะทำอะไรถูกไหมแต่สุดท้าย ไม่ได้เลยรวมกันไม่ได้เลยมันอยู่ในมันไม่ใช่เพราะความสมัครใจของเราแล้วแต่มันเป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดทำบางสิ่งบางอย่าง งดผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมเนาะนี่คือสิ่งที่เป็น เป็นความปกติใหม่เป็น New Normal ที่เอมองว่าถ้าวันนี้เราไม่ปรับเนี่ยแย่แน่ๆนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า คือ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นณเวลานี้สิ่งที่ การคือทุกวันนี้กลายเป็นว่าโอ้โหเออ่านหนังสือเยอะมาก อ่านหนังสือเพื่อที่จะเฮ้ยทำอย่างไรเราจะรอดและทำอย่างไรลูกๆเราคนในครอบครัวเราพี่น้องเราเพื่อนเราทีมงานเรา จะ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้วันนี้เอกก็เลยได้ข้อมูลนี้นะคะว่า New Normal กี่ข้อ5เรื่องเนี่ยด้านธุรกิจด้านเทคโนโลยี ด้านการบริโภคด้านการศึกษาแล้วก็ด้านศาสนามีความสำคัญกับเราแต่ตัวเราจะปรับตัวเรายังไงอ่ะเพื่อที่จะก้าวต่อและไปต่อได้ก็ฝากเรื่องนี้นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะว่า เราอย่าไปรอเนี่ยโควิดมานี่คือโควิดปรับเราไม่ใช่เราอยากจะปรับตัวเองนะคะมีหลายอย่างเกิดขึ้น กลายเป็นว่า เมื่อก่อนเนี่ยคำพูดหนึ่งว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองโลกก็จะเปลี่ยนคุณ อันนี้ เป็นจริงเกิดขึ้นมาเร็วโดยที่เราแบบโหแบบเร็วจนมีหลายเรื่องที่เราปรับกันแทบแบบ ไม่ <laughs> คือเนื่องจากว่าเออ่านหนังสือมาเยอะแต่ว่าเอก็รวบรวมมาให้เป็นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแต่การลงรายละเอียดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอย่างไรให้เรารอดจากโควิด การใช้เทคโนโลยียังไงให้เกิดผลลัพธ์กับชีวิตเอก็จะมาเป็นซีรีส์ย่อยๆออกมาอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเอาแค่เรื่องเทคโนโลยีนี่ทำยังไงเราจะตัดต่อเป็นทำยังไงเราจะไลฟ์สดได้ทำยังไงเราจะพูดโดยที่เราไม่เขินหน้ากล้องโดยที่เราอะไรอะเอว่า ไม่มีอะไรยาก แค่เราเริ่มต้นทำนะคะสิ่งที่เอได้ทำได้เรียนรู้มาทุกคนก็เห็นการเปลี่ยนแปลงการ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ เอเชื่อว่า เป้าหมายเอก็คือว่าทำอย่างไรเอจะพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างความสุขให้กับผู้คนสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนเมื่อเช้านี้ก็ดู Facebook ดู ความทรงจำในอดีตเนาะเมื่อ 4-5 ปี ที่แล้วนะคะเอก็ไป คือจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูนะคะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยทำไว้แล้วมันมาเกิดผลณ เวลานี้ก็มีนะคะดังนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ปรับตัวเองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่ออะไร เพื่อเราอยู่รอดได้ในวันนี้และวันต่อๆไปได้ก็คือการพัฒนาตัวเองนะคะ ทั้งร่างกายชีวิตแล้วก็จิตใจจิตวิญญาณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ วันนี้เหมือนจะยาวไปนะคะ แต่เอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพราะยุคนี้คือยุค New Normal ของแท้นะคะ แต่เราจะทำอย่างไรเพื่อเราจะรอดผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สู้ๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหน่อย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ